วิธีต่อจอแยกกับโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี แบบใช้สาย HDMI USB-C หรือว่าจะเป็น DisplayPort VGA อะไรเนี่ย จะมีวิธีการ setting ยังไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลจะมาสอนวิธีการต่อจอแยกแบบใช้สายกันนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้บอลก็เคยทำคลิปสอนต่อจอแยกแบบไร้สายไปแล้วนะครับ back to basic นะครับ อันนี้คือกลับมาเป็นแบบใช้สายเหมือนเดิมนะครับ สิ่งแรกนะผมที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนที่จะซื้อจอแยกมาใช้นะครับ ก็คือต้องดูก่อนว่าโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ที่เพื่อนๆใช้เนี่ยมีพอร์ตต่อจอแยกเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ อันนี้บอลยกตัวอย่างจากตัว อาร์ โอ จี เครื่องนี้นะครับผม พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆจะอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ก็คือจะมีพอร์ต HDMI นะครับผม ตรงนี้นะ อันใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับผม แล้วก็ทางด้านซ้ายมืออันนี้นะครับผม เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับผม จะเห็นได้ว่ามันรองรับ Display Port ก็คือต่อจอแยกด้วยนะครับ จะมีโลโก้ตัว D เล็กๆ ตัวหนึ่งด้านข้างตรงนี้นะซึ่งสายที่บอลจะใช้ในการเชื่อมต่อนะครับผมก็คือสาย HDMI to HDMI บ้านๆนะครับผมก็คือแถมมาให้เวลาเราซื้อจอแยกอยู่แล้วนะครับ สายนี้นะ แล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับผมจะเป็นสาย HDMI นะครับผม to USB-C นะครับผม อันนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะครับผมตามร้านค้าออนไลน์หรือว่าตามร้าน ไอ ที ทั่วไปเลยนะครับ เส้นนี้ก็น่าจะร้อยกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เจ้าเส้นนี้นะผมสามารถต่อจอมือถือขึ้นกับจอมอนิเตอร์ได้ด้วยเช่นกันนะ ถ้ามือถือเพื่อนคนไหนที่แบบรองรับการต่อสายอะไรอย่างนี้อ่ะลำดับถัดไปนะผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ setting การตั้งค่าต่อจอแยกกันเลยครับนะครับ หลังจากที่บอลเสียบสาย HDMI กับตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็ตัวจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะ จะเห็นได้ว่าตัวจอเนี่ยภาพมันยังไม่แสดงผลนะครับ ตัวจอเนี่ยก็จะขึ้นเป็นไฟสีส้มนะครับผม วิธีทำให้จอทางซ้ายมือเนี่ยมาแสดงผลนะครับผมก็คือการกดปุ่ม Windows P นะครับ เพื่อโปรเจกต์ภาพมันออกไปนะ อันแรกนะครับจะเป็นเมนู พี ซี Screen Only ก็คือแสดงเฉพาะจอเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับผม Duplicate อันที่สองนะครับก็คือการแสดงจอซ้ำเหมือนกัน สอง อันนะ รอมาสักครู่นะครับ ไฟเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าละ เนี่ยสังเกตว่าเมาส์นะผมก็จะขยับเหมือนกันด้วยนะครับผมก็คือเป็นการฉายจอซ้ำกันนั่นเอง ส่วนอันที่สามนะครับผม Extend เนี่ยก็คือการต่อจอเสริมนะครับ ก็คือจะเป็นจอแยกเลยนะครับผมแสดงผลไม่เหมือนกันนะ รอมันสักครู่เนี่ยครับเห็นว่าเมาส์เนี่ยขยับแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับผมแล้วก็สามารถลากอะไรเนี่ยไปทางที่จอนี้ได้ แล้วก็อันสุดท้ายนะผมคือ second screen only ก็คือแสดงแค่จอ สอง จอเดียวเท่านั้นนะ จอ พี ซี ก็จะดับไป อ่ะ ทีนี้แน่นอนว่าเวลาการต่อจอเสริมนะครับ ก็คือใช้โหมด extend นะครับ ติ๊กก่อน ปึ๊บ พอติ๊ก Extend แล้วนะครับ วิธีการ setting ต่างๆ ให้จอมันอยู่ถูกที่ถูกทางนะครับ เดี๋ยวไอ้บอลขอเช็คดูก่อน ตอนนี้จอมันอยู่ทางขวานะครับ เห็นได้ว่าไอ้บอลเนี่ย ลากเมาส์นะครับ จากขวาไปซ้ายนะครับ ไปโผล่ตรงนู้นเฉยนะ จริงๆมันควรสลับกันนะครับ วิธีการ setting ให้มันถูกต้องก็คือการคลิกขวานะครับ ที่หน้า Desktop นะครับผม กด Display Setting ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมแล้วก็กด Identify นะครับผม จะเห็นได้ว่าจอนี้คือจอหนึ่ง จอนู้นคือจอที่สองนะครับทำการสลับกันนะครับผม โดยการลากจออันนี้ไปไว้ที่ฝั่งขวานะครับผม แบบนี้เลยปาบ แล้วก็กด Apply ไปนะครับ เพียงเท่านี้ทั้งสองหน้าจอเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันแล้วแบบนี้นะครับผม นะ ส่วนวิธีการ setting ต่างๆนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้คือไอ้บอลปรับสเกลแบบสูงสุดเลยเพื่อให้ภาพมันขยายใหญ่ได้นะ แล้วก็เนี่ยครับผมเลือกความละเอียดจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ เลือกแบบเป็น landscape หรือว่าจะเป็น portrait คือแนวตั้งนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆสามารถ setting ให้จอที่สองเนี่ยเป็นแบบ main display ได้ด้วยนะครับ เวลาเปิดอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นตัว main display ก่อนนะครับ อันนี้คือให้จอหนึ่งเป็น main display นะ เลือกให้จอสองเป็น main display ก็คือคลิกที่จอที่สองนะครับผม เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะผม make this my main display ปึ๊บ เห็นเท่านี้ไอ้ตัวจอที่สองเนี่ยก็จะเป็นจอหลักแล้วนะครับ วิธีสังเกตว่าจอไหนเป็นจอหลักนะผมสามารถดูได้ที่มุมล่างขวาตรงนี้นะครับ ตัวจอหลักเนี่ยเขาจะแสดงตัวภาษานะครับผม ตัวต่อ Wi-Fi ตัวระดับเสียง หรือว่าตัวแถบ notification ต่างๆนะ ส่วนจอเสริมเนี่ย จะไม่มีอะไรเลยนะครับ จะมีแค่เวลาและวันที่เท่านั้น ถัดมานะผม
Okay.
อันนี้คือ แอดบอลต่อ สาม หน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผ่านสาย HDMI แล้วก็ตัว USB-C นะครับผม อันนี้คือเปิดโหมด Extend นะครับผมจะเห็นได้ว่ามันเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยนะครับ เวลาแบบถ้าเพื่อนแบบเสียบจอที่สามไปมันเกิดแบบสลับซ้ายขวานะครับผม อันดับแรกต้องเช็คก่อนว่าจอไหนเป็นจอหนึ่ง จอสอง จอสามนะครับผมกด Identify นะครับผม อันนี้คือเรียงเรียบร้อยแล้วนะ จอหนึ่ง จอสอง จอสาม นะครับ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวบอลจะลองลากเมาส์ให้ดูนะครับ จากซ้ายไปขวามันเชื่อมต่อกันจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอย่อหน้าจอลงไปก่อนนะครับ อ่ะ ลากเมาส์ไปนะครับ นี่เลยนะผมเมาส์อยู่ทางซ้ายนะ ค่อยๆลากไปนะครับ ไปทางขวาแบบนี้ สุดได้เลยนะ เพียงเท่านี้นะผมเพื่อนๆก็สามารถใช้งาน สาม หน้าจอได้พร้อมกันแล้วนะครับผมจอหนึ่งไว้ดู YouTube นะครับ จอหนึ่งไว้ทำงานเอกสารหรือว่าอีกจอหนึ่งเนี่ยก็ไว้ดูเว็บไซต์อ่านข่าวอะไรเนี่ยก็ทำได้เลยนะครับผมสบายๆนะไม่ต้องแบบกดย่อขยายหน้าจอใหม่เสียเวลานะยกตัวอย่างการเซตใช้งานจริงๆนะครับนี่คือยกตัวอย่างแบบโต๊ะวินบอลเลยนะครับผมก็คือเซตอย่างนี้แหละนะครับก็คือมีจอแยกหนึ่งอันโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนะครับผมโดยเจ้าตัวโต๊ะวางหน้าจอเนี่ยไอ้บอลซื้อมาจาก Shopee นะผมราคาประมาณ สองร้อย บาทนะครับผมก็คือ ใช้วางหน้าจอเนี่ยให้มันสูงกว่าตัวโน้ตบุ๊กนั่นเอง โน้ตบุ๊กเนี่ยก็วางไว้อยู่ข้างล่างนะครับผมปึ๊บเปิดมันขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเซตให้ดูนะครับ อันดับแรกก็คือเปิดเป็น Extend ก่อน นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา Display Setting แล้วก็จับลากนะครับผมอันไหนคือจอ หนึ่ง จอ สอง นะ จอ สองนะผมก็ลากมาไว้ด้านบนแบบนี้นะครับผมเป็นการ Setting นี้ก็ได้เช่นกันนะก็คือเมาส์เนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับผมลงมาด้านล่างได้นะ แล้วก็จะเลือกเจ้าตัวจอที่สองเนี่ยให้เป็น Main Display นะครับผมติ๊กไปเลยตรงนี้ ปาบ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการ setting แบบที่ไอบอลใช้ทำงานทุกวันนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ลองไปปรับแต่งดูกันได้นะครับผมเมาส์ก็เชื่อมต่อกันแล้วนะ เป็นยังไงบ้างผมกับวิธีการ setting การตั้งค่าต่อจอแยกแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถต่อจอแยกเพิ่มได้ถึง สอง หน้าจอหรือว่าจะมากกว่านี้ก็ได้นะผมถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่โน้ตบุ๊กเป็นพอร์ต Thunderbolt นะครับผมสามารถซื้อ hub มาต่อจอแยกเพิ่มเป็นแบบ สี่ จอ ห้า จออย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะแต่ส่วนตัวแล้วแค่ สองถึงสาม หน้าจอแบบนี้ก็เพียงพอมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็เจ้าพวกจอแยกอย่างนี้นะผมมันมีประโยชน์มากๆเลยนะเวลาเพื่อนแบบใช้ทำงาน work from home นะผมแบบใช้โปรแกรมตัดต่อตกแต่งภาพเนี่ยมันจะอำนวยความสะดวกให้สุดๆ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไอ้บอลก็ใช้ สอง หน้าจออยู่นะครับเวลาใช้โปรแกรม Photoshop Premiere Pro อะไรเงี้ยเวลาจะลากฟุตไปมานะผมจะได้ไม่ต้องแบบย่อโปรแกรมลงลากไปลากมาแบบนั้นมันเสียเวลานะคือเปิด Premiere Pro หรือว่า Photoshop ไว้อันหนึ่งเลย แล้วก็ลากรูปจากตัวโน้ตบุ๊กย้ายไปอีกจอหนึ่งแบบนี้มันจะสะดวกสุดๆ เพิ่มเติมนะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่กำลังมองหาจะซื้อหน้าจอแยกแบบนี้อยู่นะผมส่วนตัวแล้วไอ้บอลแนะนำว่าควรซื้อจอที่เป็นแบบขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะผมความละเอียด Full เอช ดี แล้วก็เป็น Panel ไอ พี เอส เพียงพอต่อการใช้งานในยุคปัจจุบันนี้แล้วนะครับ แล้วก็การแสดงผลที่ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยมันเป็นแบบเต็มสเกลของ Full เอช ดี ด้วยนะ ราคานะผมก็จะอยู่ในช่วงราวๆ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะอันนี้ก็แล้วแต่รุ่นด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกจอสีตรงๆอะไรเนี่ยก็จะแบบราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอ็นบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ